สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในชั่วโมงที่ 28 นะคะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะ พาพวกเราไปวัดขนาดของมุมกันค่ะ ซึ่งคุณครูก็หวังว่าหลายๆ คนคงจะเตรียมอุปกรณ์ ชุดเลขาคณิตสำหรับการวัดมุมนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วพวกเราไปดูคลิปสั้นๆกันเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะดูให้จบคลิปนะคะ และคุณครูจะมีสรุปทิ้งท้ายไว้ก่อนที่พวกเราจะไปทำแบบฝึกหัดด้วยไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ในคาบที่แล้วเราทราบกันแล้วนะครับ ว่าแต่ละมุมมีลักษณะอย่างไร แล้วน้องๆสงสัยไหมครับ ว่ามุมที่เราเห็นเราจะทราบได้อย่างไร ว่ามีขนาดกี่องศา ถ้าเราอยากทราบว่ามุมที่เราเห็นนั้นมีขนาดกี่องศา เราต้องทำการวัดขนาดของมุมครับ การวัดขนาดของมุมต้องใช้เครื่องมือสำหรับวัดขนาดของมุมโดยเฉพาะ นั่นคือไม้โปรแทรกเตอร์ ในที่นี้จะกล่าวถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวัด 2 ชนิดคือ 1. ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม และ 2. ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ไม้โปรแทรกเตอร์แบ่งเป็น 180 ช่องเล็ก 1 ช่องเล็กบอกขนาดของมุม 1 องศา ก่อนที่เราจะไปเรียนการวัดขนาดของมุม เรามาเรียนส่วนประกอบของไม้โปรแทรกเตอร์กันก่อนนะครับ ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมจะประกอบด้วย จุดกึ่งกลางเส้น0องศา และเส้นบอกองศาครับ ส่วนไม้โปรแทรกเตอร์แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะประกอบด้วย จุดกึ่งกลาง จุดเริ่มต้นของการวัด และเส้นบอกองศาครับ แล้วน้องๆทราบไหมครับ ว่าหน่วยการวัดขนาดของมุมที่เรียกว่าองศานั้น สามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์วงกลมเหนือตัวเลข ลักษณะแบบนี้ครับ 90 องศา เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 90 องศาครับ ให้น้องๆพิจารณาข้อความที่กำหนดให้แล้วเลือกถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง ต่อไปพี่มุมจะมาสอนน้องๆวัดขนาดของมุมนะครับ วิธีวัดขนาดของมุมคือ 1. ให้จุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมของมุมที่จะวัด 2. ให้เส้นศูนย์องศาของโปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่งของมุม และ 3. อ่านขนาดของมุม เริ่มจากศูนย์องศาด้านที่ทาบบนแขนของมุม ไปจนถึงแขนอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ต่อไปเราจะมาวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมกันครับ ให้วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด คือจุด D ให้เส้นศูนย์องศาทางด้านขวาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุมคือรังสี DE แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี DC ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งมุม CDE เราวัดขนาดของมุมได้ 35 องศาครับ ถ้าเราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดจะได้ขนาดเท่ากันไหมนะ เราลองมาวัดไปพร้อมๆกันนะครับ ให้วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด คือจุด D ให้จุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านขวาทาบไปบนแขนของมุมคือรังสี DE แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี DC ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งมุม CDE ที่เราใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็วัดขนาดของมุมได้ 35 องศาเช่นกันครับ เรามาวัดขนาดของมุมกันอีกมุมนะครับ คือมุม OPQ ครับ เราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมก่อนนะครับ วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด โดยให้เส้น0องศาทางด้านซ้ายของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง จากรูปเราอ่านขนาดของมุม OPQ จากไม้โปรแทรกเตอร์ได้ 110 องศาครับ ต่อไปเราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดกันนะครับ วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด แล้วให้จุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านซ้ายทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งเราอ่านขนาดของมุม OPQ จากไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ 110 องศา เช่นกันครับ ถ้าน้องๆไปเจอมุมที่แขนของมุมสั้น สามารถต่อแขนของมุมออกไป เพื่อให้วัดและอ่านขนาดของมุมได้สะดวกขึ้นครับ ซึ่งการต่อแขนของมุมไม่ทำให้ขนาดของมุมเปลี่ยนแปลงครับ การวัดขนาดมุมทำได้โดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ครับ น้องๆจะต้องวางให้จุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ตรงกับจุดยอดมุมที่จะวัด และให้เส้นศูนย์องศาของโปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์องศา ด้านที่ทาบบนแขนของมุมไปจนถึงแขนอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ถ้าน้องๆไปพบมุมที่มีแขนสั้นๆ สามารถต่อแขนของมุมออกไป เพื่อให้วัดและอ่านขนาดของมุมได้สะดวกขึ้นครับ ซึ่งการต่อแขนของมุมออกไปนั้น ไม่ทำให้ขนาดของมุมเปลี่ยนแปลงครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆนำไม้โปรแทรกเตอร์มาวัดขนาดของมุม แล้วเลือกขนาดของมุมที่อ่านได้จากไม้โปรแทรกเตอร์ให้ถูกต้องครับ ในวันนี้เราได้รู้จักอุปกรณ์ในการวัดมุม นั่นก็คือไม้โปรแทรกเตอร์ น้องๆอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ พกไม้โปรแทรกเตอร์เอาไว้ เจอมุมที่ไหนรีบคว้าออกมาวัดได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่พวกเราได้ดูคลิปการวัดขนาดของมุมมาแล้วนะคะ ต่อไปนี้คุณครูก็จะสรุปให้คร่าวๆนะคะถ้าหากว่าพวกเราวัดขนาดของมุมเรียบร้อยแล้วหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นมุมฉากมุมแหลมมุมตรงหรือมุมป้านแบบนี้นะคะนักเรียนมาดูกันค่ะ มุมฉากนะคะจะต้องมีขนาด90องศานะคะมุมนี้จะต้องมีขนาด90องศา เท่านั้นถึงจะเป็นมุมฉากนะคะส่วนมุมตรงนะคะมุมตรงจะต้องมีขนาด180องศา มุมแหลมด้านล่างนะคะนักเรียนมุมแหลมจะต้องมีขนาดที่มากกว่า0องศา มากกว่า0องศาแต่น้อยกว่า90องศา มุมป้านนะคะมุมป้านจะต้องมีขนาดที่มากกว่า90องศา แต่น้อยกว่า180องศา มุมกลับ ต้องมีขนาดมากกว่า180องศา แต่น้อยกว่า360องศาเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ออกข้อสอบนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะมีการจดใส่สมุดไว้นะคะแล้วก็ไปทำความเข้าใจ อาจจะฟังแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะเอ๊ะยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรมากกว่า180น้อยกว่า360ไปดูตัวอย่างสมมุตินักเรียนวัดขนาดของมุมออกมาแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นมุมแรกได้ อันนี้คือจุดนะคะ 22.5 องศาเห็นไหมคะว่ามันมีขนาดที่มากกว่า0องศาแต่น้อยกว่า90แสดงว่ามุมแรกนี้ก็คือมุมแหลมนั่นเอง อันนี้ก็คือมุมแหลมนะคะ มุมที่2มากกว่า0องศาแต่น้อยกว่า90องศาอันนี้ก็เป็นมุมแหลม ต่อไปมุมที่3 35 องศาก็คือมุมแหลม นี่ก็คือการที่เรา นำความรู้ที่คุณครูได้สรุปไปให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใช้ในการบอกว่าเป็นมุมชนิดใดนั่นเอง 45 องศาก็เป็นมุมแหลมเพราะน้อยกว่า 90 องศา 60 องศาก็เป็นมุมแหลม 90 องศาเห็นไหมคะ 90 องศาก็คือมุมฉาก 120 องศามากแสดงว่ามากกว่า 90 องศาแต่น้อยกว่า 180 ก็คือเป็นมุมป้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมป้าน นี่ก็คือนำความรู้มาใช้บอกชนิดของมุมได้ อันนี้ 180 องศานะคะ มุมนี้นะเป็นมุมตรง ต่อมานะคะนะมุมนี้ค่ะ 270 องศา ก็คือมากกว่า 180 แต่น้อยกว่า 360 เรียกว่ามุมกลับนะคะ ถ้าขนาดของมุม ล้อมเป็นวงกลมแบบนี้ 360 องศาไม่ถือว่าเป็นมุมใดนะคะ เรียกว่าเป็นวงกลมเลย ขนาดของมุมเนี่ยได้ 360 องศา จะเรียกรูปนั้นว่าวงกลมค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทีนี้ให้นักเรียนทบทวน เนื้อหาที่พวกเราได้ดูคลิปจนจบมานะคะ ก็คือให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 34 นะคะ หลายๆคนอาจจะดูคลิปแล้วแล้วไม่เข้าใจว่า M ตัวข้างหน้านี้คืออะไร M ข้างหน้าก็ย่อมาจากขนาดของมุมนะคะ นักเรียน ขนาดของมุม ABC ABC นะคะ อ่านว่าขนาดของมุม ABC แต่เขียนเป็นตัวย่อ ซึ่งเวลาที่นักเรียนเรียนไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยมีตัวหนังสือเป็นภาษาไทย แต่จะให้เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ อาจจะมีตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษบ้างในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือย่อมาจากขนาดของมุม ABC นักเรียนก็ต้องมาดูว่า A B แล้วก็ C มีขนาดมุมเท่าใดนะคะ เราก็ต้องใช้ไม้โปรวัดขนาดของมุม หากสั้นเกินไปนักเรียนก็อาจจะต่อขนาดของมุมออกมาอีกได้ เพื่อวัดขนาดของมุม แล้วก็บอกให้ได้ว่าคือมุมชนิดใดนะคะ ตรงนี้ก็คือการบอกชนิดของมุมอย่างเช่นดูแบบนี้อาจจะรู้เลยว่ามากกว่า 90 องศานี่นา แล้วก็มันก็คือ มุมป้าน อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้ข้อแรกนะคะ ส่วนข้อต่อไปนักเรียนก็ต้องใช้ไม้โปรวัด อย่างเช่นขนาดของมุม BCD BCD คืออยู่ตรงไหน นักเรียนก็ต้องไปดูว่า B C แล้วก็ D ก็คือขนาดของมุมตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามีลักษณะเป็นมุมแหลมใช่ไหม แต่นักเรียนก็ต้องมาวัดก่อนนะคะว่ามีขนาดกี่องศาเพื่อตอบในบรรทัดแรกก่อน แล้วก็มาบอกชนิดของมุมในบรรทัดที่2นะคะ ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกข้อนะคะ ในหน้า 34 เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจย้อนคลิปกลับไปดูการวัดขนาดของมุม หรือ จะสืบค้นหาข้อมูลใหม่ๆจาก YouTube จากในหนังสือดูวิธีการวัดขนาดของมุมให้เข้าใจก่อน และฝึกใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ให้คล่องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ